ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Krufa Channel
สื่อการสอนวิชาภาษาไทย โดย นางสาวเฟื่องฟ้า ฟุ้งเฟื่อง โรงเรียนบ้านป่าเลาประชานุสรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 1 เรื่อง มาตราตัวสะกดแม่กด ไม่ตรงตามมาตรา มาตราตัวสะกดแม่กด คือ คำที่มีจอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอปฏัก ฐอฐาน ทอนางมณโฑ ฒอผู้เฒ่า ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง ศอศาลา ษอฤๅษี และสอเสือเป็นตัวสะกด โดยออกเสียงเป็นเสียงดอเด็ก คำในมาตราตัวสะกดแม่กดที่มีจอจานเป็นตัวสะกด ออกเสียงเป็นเสียงดอเด็ก ได้แก่คำว่า ตำรวจ อ่านว่า ตำรวจ สำเร็จ อ่านว่า สำเร็จ ขี้เกียจ อ่านว่า ขี้เกียจ ปัจจัย อ่านว่า ปัจจัย เสร็จ อ่านว่า เสร็จ เสด็จ อ่านว่า เสด็จ อุจจาระ อ่านว่า อุจจาระ ธุรกิจ อ่านว่า ธุระกิจ กิจการ อ่านว่า กิจการ สัจจะ อ่านว่า สัจจะ คำในมาตราตัวสะกดแม่กด ที่มีชอช้างเป็นตัวสะกด ออกเสียงเป็นเสียงดอเด็ก ได้แก่คำว่า พืช อ่านว่า พืช บวช อ่านว่า บวช ประโยชน์ อ่านว่า ประโยชน์ นักปราชญ์ อ่านว่า นักปราชญ์ ราชสีห์ อ่านว่า ราชสีห์ เอกราช อ่านว่า เอกราช เภสัช อ่านว่า เภสัช เพชร อ่านว่า เพชร โภชนา อ่านว่า โภชนา คำในมาตราตัวสะกดแม่กด ที่มีซอโซ่เป็นตัวสะกด ออกเสียงเป็นเสียงดอเด็ก ได้แก่คำว่า ก๊าด อ่านว่า ก๊าด คำในมาตราตัวสะกดแม่กด ที่มีดอชฎาเป็นตัวสะกด ออกเสียงเป็นเสียงดอเด็ก ได้แก่คำว่า กฎหมาย อ่านว่า กฎหมาย กฎกติกา อ่านว่า กฎกติกา คำในมาตราตัวสะกดแม่กด ที่มีตอประตักเป็นตัวสะกด ออกเสียงเป็นเสียงดอเด็ก ได้แก่คำว่า ปรากฏ อ่านว่า ปรากฏ คำในมาตราตัวสะกดแม่กด ที่มีฐอฐานเป็นตัวสะกด ออกเสียงเป็นเสียงดอเด็ก ได้แก่คำว่า อูฐ อ่านว่า อูฐ อิฐ อ่านว่า อิฐ ประเสริฐ อ่านว่า ประเสริฐ คำในมาตราตัวสะกดแม่กด ที่มีทอนางมณโฑเป็นตัวสะกด ออกเสียงเป็นเสียงดอเด็ก ได้แก่คำว่า ครุฑ อ่านว่า ครุฑ คำในมาตราตัวสะกดแม่กด ที่มีทอผู้เฒ่าเป็นตัวสะกด ออกเสียงเป็นเสียงดอเด็ก ได้แก่คำว่า พัฒนา อ่านว่า พัฒนา วิวัฒน์ อ่านว่า วิวัฒน์ อัฒจันทร์ อ่านว่า อัฒจันทร์ คำในมาตราแม่กดที่มีตอเต่าเป็นตัวสะกด ออกเสียงเป็นเสียงดอเด็ก ได้แก่คำว่า ชีวิต อ่านว่า ชีวิต สัตว์ อ่านว่า สัตว์ ผลิต อ่านว่า ผลิต อดีต อ่านว่า อดีต จิตใจ อ่านว่า จิตใจ เมตตา อ่านว่า เมตตา อนุญาต อ่านว่า อนุญาต สังเกต อ่านว่า สังเกต บิณฑบาต อ่านว่า บิณฑบาต สุภาษิต อ่านว่า สุภาษิต บรรพต อ่านว่า บรรพต บัณฑิต อ่านว่า บัณฑิต คำในมาตราตัวสะกดแม่กดที่มีตอเต่ารอเรือเป็นตัวสะกด ออกเสียงเป็นเสียงดอเด็ก ได้แก่คำว่า บัตร อ่านว่า บัตร ตักบาตร อ่านว่า ตักบาตร คำในมาตราแม่กดที่มีตอเต่าสระอิเป็นตัวสะกด ออกเสียงเป็นเสียงดอเด็ก ได้แก่คำว่า ปฏิบัติ อ่านว่า ปฏิบัติ ญาติ อ่านว่า ญาติ คำในมาตราตัวสะกดแม่กดที่มีตอเต่าสระอุเป็นตัวสะกด ออกเสียงเป็นเสียงดอเด็ก ได้แก่คำว่า ธาตุ อ่านว่า ธาตุ สาเหตุ อ่านว่า สาเหตุ อุบัติเหตุ อ่านว่า อุบัติเหตุ คำในมาตราตัวสะกดแม่กดที่มีถอถุงเป็นตัวสะกด ออกเสียงเป็นเสียงดอเด็ก ได้แก่คำว่า รถ อ่านว่า รถ อุโบสถ อ่านว่า อุโบสถ คำในมาตราตัวสะกดแม่กดที่มีทอทหารเป็นตัวสะกด ออกเสียงเป็นเสียงดอ ได้แก่คำว่า บริสุทธิ์ อ่านว่า บริสุทธิ์ อุทยาน อ่านว่า อุทยาน ประมาท อ่านว่า ประมาท แพทย์ อ่านว่า แพทย์ ปราสาท อ่านว่า ปราสาท กากบาท อ่านว่า กากบาท ประเภท อ่านว่า ประเภท มารยาท อ่านว่า มารยาท บริษัท อ่านว่า บริษัท แครอท อ่านว่า แครอท โดนัท อ่านว่า โดนัท คำในมาตราแม่กดที่มีธอธงเป็นตัวสะกด ออกเสียงเป็นเสียงดอเด็ก ได้แก่คำว่า โกรธ อ่านว่า โกรธ วันพุธ อ่านว่า วันพุธ อาวุธ อ่านว่า อาวุธ อาพาธ อ่านว่า อาพาธ ปฏิเสธ อ่านว่า ปฏิเสธ คำในมาตราตัวสะกดแม่กด ที่มีศอศาลาเป็นตัวสะกด ออกเสียงเป็นเสียงดอเด็ก ได้แก่คำว่า ประเทศ อ่านว่า ประเทศ ประกาศ อ่านว่า ประกาศ อากาศ อ่านว่า อากาศ อวกาศ อ่านว่า อวกาศ อุทิศ อ่านว่า อุทิศ มะเขือเทศ อ่านว่า มะเขือเทศ บรรยากาศ อ่านว่า บรรยากาศ โทรทัศน์ อ่านว่า โทรทัศน์ ทิวทัศน์ อ่านว่า ทิวทัศน์ คำในมาตราตัวสะกดแม่กด ที่มีษอฤๅษีเป็นตัวสะกด ออกเสียงเป็นเสียงดอเด็ก ได้แก่คำว่า กระดาษ อ่านว่า กระดาษ พิเศษ อ่านว่า พิเศษ ยาพิษ อ่านว่า ยาพิษ ขอโทษ อ่านว่า ขอโทษ ราษฎร อ่านว่า ราษฎร ลูกศิษย์ อ่านว่า ลูกศิษย์ โฆษณา อ่านว่า โคตสนา คำในมาตราตัวสะกดแม่กดที่มีสอเสือเป็นตัวสะกด ออกเสียงเป็นเสียงดอเด็ก ได้แก่คำว่า โอกาส อ่านว่า โอกาส โอรส อ่านว่า โอรส รสชาติ อ่านว่า รสชาติ ดาบส อ่านว่า ดาบส ศาสนา อ่านว่า ศาสนา แก๊ส อ่านว่า แก๊ส เยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆ แล้วกลับมาเรียนรู้กับ Krufa อีกนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ